With you.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอุ๊ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นอยู่
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสกายอยากดูไหมอืมได้เลยกัน
ชื่ออาร์มเนี่ย
ขอดูหน่อย
อุ้ยสกายคนลูกครึ่งเหรอครับ
ใช่ใช่เป็นลูกครึ่งออสเตรเลียค่ะ
อาร์มก็มีเซี่ยวจีนเหมือนกัน
อ๋อพูดพูดพูดจีนได้ไหมหรือว่าเออ
ใช่ ไม่ได้เลยฮะ
ชื่อปุณเหรอคะ
ครับผม มันนี่
อืมแต่ว่าไม่มีตังค์นะ
<laughs>
เอ่อ
อืม อ่ะพูดกับก่อน
สเปคเป็นคนแบบไหนเหรอคะ
<laughs> ตามนั้นเลยครับแต่แบบแต่ว่าเอาจริงๆแล้วแบบถ้าเข้ากันได้ก็โอเคแล้ว
ตามนี้เลยเหรอ
อย่ายิ้มอย่างนั้นดิแม่
อะไรอ่ะ
เกิดเลย อุ๊ย ได้ ปลายหยานใช่ไหม
ปาหนันปาหนัน
ปลาหนานได้เลยอุ้ย167เลยเฮ้ยน่ารักเลยนั่นแหละเรียนคณะอะไรนะครับ
อยู่วิทยาค่ะ
อะไรนะ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
ใช่
วิทยาศาสตร์อะไรอ่ะ
อยู่สาขาจุลชีวะ
จุลชีวะเกี่ยวกับอ๋อเรียนเกี่ยวกับชีวะเลย
ใช่
โอ้ย
แล้วคิดว่าแบบมีท้ายแบบภายนอกภายนอกไหมแบบ
Type อะ
อืม
Type ชอบคนตรงหน้าเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หยอกหยอก
คนนี้แตกต่างจากคนแรกหน่อยคือเป็นคนหยอดขี้หยอดหยอดเก่งแล้วเราเป็นคนแบบชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วแบบชอบหยอดมุกตลกกลับไปก็เลยสนุกดีค่ะ
อ๋อ Type ชอบคนแบบว่าน่ารักน่ารักฮะแบบว่าเป็นตัวเองใช่ใช่ใช่
อ๋อ อย่างเรานี่เรียกน่ารักวะ
ครับผม
ครับผม
ยิ้มเก่งจริงด้วย น่ายิ้มไม่หุบเลย
อืม เป็นคน friendly เหรอ
มากแต่แบบหน้าหยิ่งๆเฉยๆคนชอบคิดว่าแบบหยิ่งแต่แบบถ้าเข้ามาทักก็คุยด้วย
เฮ้ยชอบอ่านหนังสือด้วย หนังสืออะไร
ตอนที่รายการทักมาคือตอนนั้นกำลังอ่านหนังสือสอบอยู่เลยคิดว่าแบบอ๋อชอบอ่านหนังสือแหละ
อ๋อ
<laughs> เขียนให้ดูมีอะไรหน่อย
ไม่เขินไม่เกรงเท่าไหร่แล้วค่ะก็เฉย
ก็รู้สึกแบบว่า ก็เขินนะครับแล้วก็ตื่นเต้นแบบไม่รู้จะพูดอะไรดีจะไปต่อไงดีคืออยากชวนเขาคุยเยอะๆครับแบบให้แบบไม่เก่งอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็แบบเขินเหมือนกันครับ
ถามนิดนึง
ว่า
งานอดิเรก
ชอบ ดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างนี้
เพลงที่ชอบ
โหยากอะ เออ
จริงป่ะเราถามยากไปเหรอ
ไม่ไม่ไม่แบบฟังหลายเพลงไงถ้าตอนนี้ฟังบ่อยๆก็ ไม่รักก็ฟักเลย
อุ้ยตายแล้วเพลงอะไรวะก็จะไม่ฟัง
ไม่เฮ้ยมัน mass ใน TikTok นะ
อ่า
มันแบบ มีมัน mass ใน TikTok
ได้ได้ได้ โอ้ ไม่รู้ดีผมค่อนข้างจะเก่งๆนะคนที่สองใช่ก็อาจจะเห็นน้องเขาเก่งด้วยหรือว่าเราเก่งก็เลยเก่งๆตามกัน
จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการไปคุยแบบ private ส่วนตัวครั้งที่2ของสาวๆนี่และตรงนี้เนี่ยพี่จะให้ทุกคนเนี่ย เลือกแล้วว่า yes or no ถ้าเลือก yes นะครับสาวๆทุกคนเนี่ย ก็จะได้เข้าไปอยู่ในห้อง และรอหนุ่มๆเข้ามาหาเรา แต่ถ้า no สามารถกลับบ้านได้เลย แสดงว่าวันนี้ไม่มีคนที่ ถูกใจเราเท่าไหร่ นะครับครั้งหน้าสมัครเข้ามาใหม่ นะครับพี่จะไล่ไปทีละคน yes คือไปต่อ no คือกลับบ้านได้เลย พร้อมไหมครับ โอเค บ้านไหนคนแรก
With you the sun is shining.